อยากจะออกมาขิงแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเรามีโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำติดอันดับโลกของเขาด้วยนะครับผม
ว้าว ใหญ่มากๆ
มันคือโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมที่นี่เลย ความเจ๋งก็คือไอ้พวกโซลาร์เซลล์พวกนี้มันสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 47,000 ตันต่อปีเลย ซึ่งดีมากๆกับสิ่งแวดล้อมของโลกเราความใหญ่ของมันถ้ามองในมุมพื้นที่ก็คือมี 70 สนามฟุตบอลนะครับ คือมีแผงอยู่ประมาณ 140,000 แผงเลย ใหญ่มากๆเลย 45 เมกะวัตต์มันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ขนาดที่ว่าลองจินตนาการว่าหม้อหุงข้าวหม้อหนึ่งของเราเนี่ยประมาณสัก 500 วัตต์ถึง 1,000 วัตต์นะ เราตีกรณีใหญ่ยักษ์ๆไปเลย 1,000 ก็แปลว่าคนหุงข้าวพร้อมกันได้ 45,000 บ้านนั่นเอง ใหญ่มากๆ แล้วมันเป็นโรงไฟฟ้าลอยน้ำ ถ้าเราอยากจะไปดูโครงการนี้เราไปดูที่เขื่อนสิรินธรนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี โครงการนี้เขาเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนั่นเอง โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมตัวนี้เจ๋ง
ผลงานลุงขอบอก
Wow!